ครับเพื่อนๆสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์นะเพื่อนๆครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เป็นพระสายนครปฐมนะครับ เป็นหลวงปู่แผ้วนะครับปวโรนะครับ เหรียญนี้ก็ขนาดเล็กกระทัดรัดน่าใช้ดีนะครับ และ แกะค่อนข้างชัดมากนะฮะหลวงปู่แผ้วเนี่ยเป็น พระเหรียญที่ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็แกะพิมพ์ได้ชัดเจนมากนะครับ เห็นไหมครับพวกริ้วจีวรพวกตัวหนังสือพวกหน้าตาท่านเนี่ย แกะได้เหมือนมีชีวิตจริง ๆ นะครับโอ้โหแกะได้คมมากเหรียญนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ขนาดเล็กเลยนะครับ ขนาดประมาณเหรียญ5 บาทนะครับ เหรียญ5 บาท แต่ว่าความกว้างนะครับแต่ความยาวนี่ก็ ยาวกว่านิดหน่อย แต่ก็เล็กกำลังน่าใช้ดีนะครับ โอเคครับ สำหรับเหรียญนี้ก็สวยงามนะครับ ก็เอาไปให้เด็กแฝดเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ไม่หนักคอจนเกินไปนะสำหรับเหรียญนี้ ก็รุ่นนี้ก็ปี 50 นะครับ เป็นรุ่นปี 50 ก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับ เป็นกฐินนะครับ งานกฐินปี 50 นะ รุ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับปี 50 นะครับกฐินปี 50เหรียญรุ่นนี้ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ที่จะมาให้แนะนำเพื่อนๆก็พวกความตึงของผิวการแกะของช่างนะครับ เห็นไหม เนี่ยดูพระแท้เนี่ยนะครับ ดูดวงตาท่านนะครับ จะลึกคมชัดนะเห็นไหม ลึกคมชัดนะครับ ทั้งสองข้างเนี่ยเม็ดตาด้านในนี่เห็นไหมครับ ยิ่งด้านขวานี่ชัดเจนเลยว่าเป็นเม็ดกลมลึกคมชัดเห็นไหมครับ พวกการต่อโค้ดเห็นไหมเพื่อนๆเขาตอกยุบลงไปเลยเห็นไหมครับ เป็นโค้ดตอกจริงๆนะครับ ก็ถือว่าแกะได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ เห็นไหมตัวอักษรก็เด้งๆนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะ ก็ค่อนข้างสวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหม พวกเส้นข้างๆเนี่ย พวกเส้นตามเนี่ยตรงเนี้ยฟึบฟึบฟึบเนี่ยเป็นเส้นเสี้ยนเนี่ยก็เป็นหลักพิจารณาเกแท้ได้นะครับ เป็นหลัก ในการดูพระเกพระแท้อย่างนี้ ได้นะ เหมือนเส้นข้างๆใช่ไหมครับ ก็ค่อนข้างคมนะครับเห็นไหมพระแท้เนี่ยต้องลึกและคมชัดนะครับ ผิวเหรียญนี่ก็ค่อนข้างสวยงามนะเหรียญนี้เห็นไหมหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ เห็นไหมครับเส้นคอเส้นไหล่ตรงขีด ตรงบ่าท่านเห็นไหมครับมันรอยเส้นเสี้ยนนี่ก็ใช้ในการดูได้นะครับ โอเคเพื่อนๆด้านหน้าก็เหรียญนี้ก็สวยงามนะดูหน้าท่านชัดๆนะครับจำหน้านะ โอ้โหคมมากนะครับ โอเค เราไปด้านหลังบ้างเพื่อนๆด้านหลังนี้ก็เป็นยันนั้นนะ นี่ครับ กำแพงแสนนครปฐมนะอันนี้พระสายนครปฐมนะครับ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องด้วยนะ เพื่อนๆผมก็จะนำพระสายนครปฐมแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเมืองกาญนะครับ นำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับหลวงปู่แผ้วท่านก็เป็นพระดีพระเก่งนะครับ ใครยังไม่มีก็ไปหามาใช้เลยนะครับท่านเก่งมากนะหลวงปู่แผ้ว นี่เห็นไหมเหรียญกฐินนะครับ นี่ก็เล็กกระทัดรัดดีนะครับเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะครับ ที่สำคัญตรงนี้มันแกะสวยมากนะครับช่างเขาแกะตรงนี้ได้สวยงามมากนะครับเห็นไหม เนี่ยดวงตาเห็นไหมครับ ลงเลยเห็นไหม สวยมากนะ เห็นไหม เดี๋ยวนี้แกะได้มันมากนะมันแล้วก็สวยมากเห็นไหม เห็นไหมครับริ้วริ้วริ้วฟุบฟุบฟุบเลย ดวงตาท่านก็คมชัดลึกดีนะครับ โค้ดนี่ก็เป็นโค้ดตอบนะจำโค้ด ครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่แผ้ว ครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ